สวัสดีค่ะ อยู่กับเอิญนะคะ ก่อนดูคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ก่อนนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์เอิญเพชรยนต์นะคะ จะมาแนะนำตัวรถเข้าใหม่นะคะ เป็นคันนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ เป็นเครื่อง 1.6G ปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถคันนี้ก็ยังว่างๆอยู่นะคะ แถมเป็นรถที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ แล้วก็ยังว่างอยู่ในตอนนี้นะคะ ยังไม่ถูกจับหรือว่าถูกจองนะคะ แนะนำนะ ให้ลูกค้าชมภายในของคันนี้แล้วก็ภายนอกของคันนี้ก่อนนะคะ ถ้าถูกใจนะคะ ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยสำหรับตัวนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินด้วยนะ ตัวไฟของคันนี้นะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ข้างในนะคะจะคาดด้วยโครเมียม รอบของดวงไฟเลย กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ2เส้นลาดยาว พร้อมกับตัวป้ายทะเบียนนะคะ 7กไก่ลลิง 8312 นะคะสำหรับด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ สีดำราดยาวมาให้กับลูกค้าเลยนะ รอบๆคันตัวรถคันนี้เอิญต้องแจ้งก่อนนะคะ ว่าตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ จะยังไม่ได้ปรับสภาพหรือยังไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับตัวรถคันนี้เลย ถัดมานะคะ ตัวแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ ตัวน็อต 5 รูเลยสำหรับตัวยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางของดันลอป ปี 2021 นะคะ สัปดาห์ที่ 16 โครงสร้างของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเดิมๆ เป็นรถที่ น่าสนใจแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ในตอนนี้ พร้อมกับตัวเครื่องนะคะ ที่เป็น Dual VVTi นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็สีของกระจกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ด้านล่างนะคะ ก็จะราดด้วยเส้นของโครเมียมนะคะ ราดยาวมาเลยนะ แล้วก็ติดฟิล์มให้กับลูกค้ามารอบคันเรียบร้อยเลย กระจกแท้กระจกเดิมนะคะ ต้องมีโลโก้ของ Toyota แบบนี้นะ ที่จับของคนนั่งนะคะ ก็ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว สีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมนะคะ เส้นลาดยาว กระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานนะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักหรือพลิกคว่ำตีลังกาอย่างแน่นอน ถัดมานะคะ ตัวยางเส้นที่2นะคะ ก็เป็นยางของดันลอปเช่นเดียวกัน สัปดาห์ที่ 16 นะคะ ปี 2021 ตัวนี้ก็น็อต 5 รูเหมือนกันเลย มาพร้อมกับตัวแม็กเดิมๆนะคะ แล้วก็โลโก้นะคะของ Toyota สลักอยู่นะคะ ด้านในของตัวแม็กเลยนะ ถัดมาดูนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ด้านในนะคะ จะคาดด้วยโครเมียมนะคะ เส้นลาดยาวมาให้กับลูกค้า ออกแบบดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่จะเรียบหรูมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้นะคะพร้อมโลโก้นะคะของ Toyota อยู่ด้านหลัง แล้วก็ป้ายทะเบียน 7กไก่ลลิง 8312 Corolla Altis นะคะเครื่อง 1.6G สำหรับด้านหลังของคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเดิมๆ สภาพก็เดิมๆทั้งคันเช่นเดียวกัน ถัดมานะคะตัวแม็กนะคะก็เป็นน็อต5รูเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวยางเส้นที่ 3 ด้านหลังขวาก็เป็นยางดันลอปนะ ปี 2021 สัปดาห์ที่ 16 เช่นเดียวกันเลย กระจกนะคะ เดิมแท้นะคะจากโรงงานนะ ไม่เคยชนหนักหรือพลิกคว่ำนะคะ โครงสร้างทุกอย่างนะคะที่ได้มาของคันนี้นะคะ ก็เดิมๆทั้งคัน มาพร้อมกับตัวสัมผัสปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถได้เลยนะคะ ถ้ากุญแจอยู่ใกล้เราก็จะมีรัศมีที่ใกล้เคียง แล้วก็จะมีตัวเปิดสำรองให้ในกรณีที่แบตหมด มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้นะคะ เป็นเครื่อง Duo VVTi เรามายางเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่ 4 คันนี้นะคะ ตัวน็อต5รูของตัวแม็กเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นยางของดันลอปเหมือนกันเลย ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวยางปี 2021 สัปดาห์ที่ 16 บอกเลยนะคะว่าทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นยางปี 21 ทั้ง 4 เส้น พาลูกค้าไปชมนะคะภายในของคันนี้กันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเคค่ะพามาชมนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction 1ฝั่งนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องนะคะ จากตรงนี้ได้เลย โลโก้นะคะของ Toyota อยู่ตรงกลางเป็นพวงมาลัยหนังเช่นเดียวกันสำหรับหน้าปัดของคันนี้นะคะ จะเป็นแสงสีฟ้านะ แล้วก็ครอบกรอบนะคะ ด้วยโครเมียม มาพร้อมกับตัวเลขไมล์นะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะคะ จากเจ้าของคนเดิมนะคะ เป็นรถมือเดียว ตัวนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 173,012 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถคันนี้นะคะ ได้ราคาที่ถูกด้วยแล้วก็ได้ปีใหม่ด้วยนะคะ เลขไมล์ก็เป็นรถที่ใช้งานมาก่อนแน่นอน ถัดมานะคะ ตัววิทยุนะคะที่เขาเปลี่ยนโฉมเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ได้เป็นวิทยุแบบสัมผัสด้วยแล้วก็กดด้วย แต่ว่าตัวแอร์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบหมุน อันนี้ปรับเป็นเบอร์2นะคะ แล้วก็น้ำยาแอร์นะคะ อันนี้ปรับองศานะ ใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้เปิดเป็น2เลนก็คือ ที่เท้าด้วยที่ตัวด้วย แล้วก็เราจะลงที่เท้าอย่างเดียวก็ได้นะคะ มีตัดหมอกให้กับลูกค้าเรียบร้อยด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ มีช่องใส่ของให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่ให้นะคะ ตรงกลาง มาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ก้านแบบขั้นบันไดนะ มีเบรกมือให้นะคะ ตรงกลาง แล้วก็ที่วางแก้วให้2ฝั่ง มีที่อิงไหล่ตรงกลางให้นะคะ ใส่เหรียญได้ แล้วก็ใส่ของด้านในได้เลยสำหรับ body นะคะของภายในคันนี้นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดสีเบจ สีดำตัดสีเบจนะคะ ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์ทรงกลมนะคะ ด้านข้างของคนขับ แล้วก็ด้านของคนขับนะคะ ก็จะเป็นทรงกลม แต่ body ของตรงกลางคันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวทรงสี่เหลี่ยมเช่นเดิม มีตัวกันลื่นให้ด้านซ้ายนะคะสำหรับด้านขวานะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัว Engine Start นะคะ ที่เป็นตัวแบบกดเลยรีโมทกด Engine Start ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วยนะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ ปรับอัตโนมัตินะคะ ฟังก์ชันด้านข้างของประตูรถคนขับนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ แล้วก็เป็นออโต้นะคะ กระจกบานเลื่อนคนขับ ฝั่งอื่นก็กดได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นออโต้แค่ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวที่จับเปิดประตูรถนะคะ ทั้ง 4 มุมของในตัวรถนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน โครเมียมการดูแลรักษาก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้นะคะมีไฟ2แผนที่ให้นะคะ ตรงกลาง2ตัวเลย มาพร้อมกับตัวกระจกนะคะ ที่เป็นแบบเลื่อนนะ อันนี้เขาไม่ได้ให้ใบหวยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้จัดการให้ได้นะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ ตัวรถต้องแจ้งก่อนว่าจะยังไม่ได้ทำสปาหรือยังไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับตัวรถคันนี้เลยนะ เข้ามาก็แบบนี้เลย ก็มาอยู่ด้านบนนะคะ ก็ถือว่าเพดานด้านบนก็สะอาดทุกอย่างเดิมๆ มาพร้อมกับเบาะนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจ เบาะหนังสีเบจนะคะ ทั้ง 4 จุดเลย คู่มือทุกอย่างนะคะ อยู่ครบนะ ที่คอนโซล สำหรับตัว belt นะคะ คันนี้ก็จะเป็น belt ออกสีเบจ พื้นที่ body ด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกัน ตัวเบาะก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดหรือยังไม่ได้ทำสปาใดๆให้กับลูกค้านะคะ แต่ว่าถ้าก่อนที่ลูกค้านะคะ อยากจะได้คันนี้ไว้ก่อนนะคะแนะนำว่าให้ลูกค้าจับจองไว้ก่อนนะ จองไว้ก็ตามเงื่อนไขบริษัทนะคะ ลูกค้าสะดวกจองเท่าไหร่ก็แจ้งเอิญได้เลยนะ เพราะว่าการที่จองนะคะ ข้อดีก็คือจะได้ล็อกรถคันนี้นะคะ เป็นชื่อของลูกค้าไว้ก่อนด้วย แล้วก็เครดิตนะคะ เช็คนะคะ ถ้าเกิดว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่ผ่านหรือว่ารถไม่ถูกใจวันที่มาดูรถนะคะ ทางบริษัทนะคะคืนเงินให้นะคะ 100% เต็มเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ยังว่างๆรอลูกค้านะคะ เข้ามาจับมาจองแล้วก็เข้ามาดูแล้วก็มาลองรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าล็อตที่เข้ามาของคันนี้นะคะ ก็เข้ามาได้แค่3คัน แต่ตอนนี้ก็จะเหลือแค่คันนี้นะคะ แล้วก็อีกคันนึงเท่านั้นนะคะ จองไปแล้ว1คันนะ แต่ถ้าล็อตก่อนหน้านะคะ เขาเข้ามาทั้งหมด8คัน ก็ขายหมดแล้วนะคะสำหรับล็อตนั้นนะ พาไปชมนะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้แล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันดีกว่าเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะพาลูกค้ามาดูนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะสำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะที่เก็บ body ด้านหลังนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางแล้วก็ครบวงจรมากๆนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้รถนะคะ ที่ทรงแบบเก็บของสัมภาระได้เยอะออกต่างจังหวัดได้สะดวกสบายนะคะ แนะนำคันนี้เลย โครงสร้างทุกอย่างนะคะ ก็ยังเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างเรียงกันสวยๆเลย เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีน็อตหลวมหรือน็อตขยับนะ โครงสร้างทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีตัวไหนหายไปนะคะ แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อย เม็ดอาร์คของฝากระโปรงทุกอย่างนะคะ อยู่คงเดิมนะคะ แบบเดิมเลย เม็ดอาร์คนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวหรือบิดเบือนแน่นอน ภายในของคันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวยางอะไหล่ แล้วก็แม่แรงถุงเครื่องมือทุกอย่างให้กับลูกค้า ครบเครื่องเลย ก็ถือว่าคันนี้นะคะ ตัวรถยังไม่ได้ปรับสภาพ แต่การที่รถเข้ามาสภาพนี้ก็ถือว่ายังใหม่ๆเลยนะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนของขนแมวนะคะ แต่ว่าสีทุกอย่างนะคะ คงเดิมหมดเลย เป็นรถที่น่าใช้งานประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับเศรษฐกิจแบบนี้นะ ลูกค้าที่อยากจะหารถไว้ใช้งานสักคันผ่อนถูกๆนะคะ แนะนำตัวนี้เลย ค่างวดอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ ถึง 9,000 เท่านั้นเอง ถ้าเครดิตดีคันนี้ก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ อยากเช็คบูโรนะคะ เช็คเครดิตนะคะ บอกเลยว่าเช็คให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ อยากเข้ามาดูตัวรถจริงนะคะ บริษัทอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากจะดูห้องเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวเอิญพาไปชมกันเลยพาลูกค้ามาชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ของ Duo VVTi นะคะ เป็นเครื่อง 1,600 นะสำหรับตัวนี้ภายในนะคะ สภาพเดิมๆเลยตามที่ลูกค้าเห็นในวิดีโอนี้เลยนะ เม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ เรียงกันสวยๆเลยนะคะ ไม่มีโครงสร้างนะคะ ที่บิดเบี้ยวหรือบิดเบือนแน่นอน เม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ กลมๆแบบนี้เลย โครงสร้างนะคะ เดิมๆนะ เป็นรถที่น่าใช้งานนะคะสำหรับตัวนี้ก็ยังว่างๆอยู่นะคะ รอลูกค้ามาจับมาจองกันนะ แล้วก็ให้ดูนะคะ โครงสร้างภายในของคันนี้นะคะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีน็อตหลวมหรือน็อตขยับเลยนะ ฝากระโปรงนะคะ ก็เดิมแท้นะคะ ไม่มีรอยไขหรือรอยงัดแงะใดๆ สภาพคันนี้บอกเลยว่าดี แผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้กับลูกค้านะคะ เรียบร้อยเลยนะ เม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ ก็ยังอยู่ครบเช่นเดียวกัน ถัดมานะคะ มาดูในส่วนของฝากระโปรงอีกฝั่งนะคะ ไม่มีรอยไขรอยงัดแงะนะ เม็ดอาร์คก็อยู่ครบด้วยสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์คันนี้เพียง 170,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ลูกค้าที่สนใจออกรถปี 2018 คันนี้นะคะ ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์นะคะ มาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ เบอร์นี้ได้เลย อยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปขอบคุณค่ะ